อันนี้เรากำลังทำถั่วกวนนะคะ พี่คะ เราทำเริ่มต้นด้วยยังไงคะ
ก็ล้างถั่วแช่
ค่ะ
ประมาณสามชั่วโมง
ค่ะ
แล้วก็เอามาใส่กระทะ
ค่ะ
ใส่น้ำต้มให้เม็ดบาน
ค่ะ
แล้วก็ใส่กะทิ
ค่ะ
ใส่มะพร้าว เอ่อมะพร้าวขาวขูด
ค่ะ
แล้วก็กวนจนเข้าเนื้อกันดีแล้วถึงใส่น้ำตาล
อ๋อ ค่ะ อันนี้เราใช้
ใช้ฟืน
ฟืนนะคะ แล้วก็ใช้แรงงานคนนะคะ
ใช้แรงใช้แรงงาน
เราไม่ได้ใช้เครื่องสักอย่างเลยนะคะ
มันไม่ได้ใช้เครื่อง
พี่คะใช้เวลากวนแค่ไหนคะ
สามชั่วโมง
สามชั่วโมง ขนมสุกแล้วเก็บได้กี่วันคะ
เก็บได้ประมาณสามวัน
สามวันไม่เข้าตู้เย็น
ไม่ต้องเข้าตู้เย็น ถ้านอกถ้าพูดถึงว่าถ้าใส่ตู้เย็นเลยมันก็ดีคือว่ามันก็หนึบกว่ากันอ่ะ
อ๋อ มันจะหนึบ
ใช่ มันกินหนึบดี
แล้วอยู่ในตู้เย็นอยู่ได้กี่วันคะ
อยู่ได้เป็นอาทิตย์เลย
ไม่เป็นอาทิตย์เลยนะคะ อืม อันนี้ถั่วกวนกลิ่นหอมหอม พี่บอกเคล็ดลับสูตรได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เป็นถั่วกี่ส่วนคะ
ถั่วสามกิโล
สามกิโล
กะทิสามกิโล
กะทิสามกิโล
มะพร้าวขูดขาวสองกิโล
นะคะมะพร้าวขูดขาวสองกิโล
แล้วก็น้ำตาลทรายขาวห้ากิโล
อ๋อ น้ำตาลทรายขาวห้ากิโล
ต่อกระทะ
ค่ะ อืม อันนี้ใช้ไฟอ่อนใช่ไหมคะพี่
อ่าเริ่มออกแล้วเพราะมันมันจะแห้งแล้ว
อ่า เริ่มจะแห้งแล้ว
ไฟแรงแล้วลูก
นะคะ
ตอนเป็นถั่วเม็ดเราต้องใส่ให้แรงหน่อย
ค่ะ
ตอนนี้ลดหน่อยได้
อืม ถ้าเรารู้ว่าเขาจะได้นี่คือเขาต้อง ต้องเริ่ม เริ่มแห้งใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่เริ่มงวดเริ่มแห้งแล้วกะว่าตักออกมาแล้วไม่ไม่ไม่ติดอ่ะ
อ๋อ แต่เขาจะไม่ร่อนใช่ไหมคะ ไม่ ไม่ ไม่ได้ว่ากวนแล้วมันจะร่อนออกจากกระทะไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
ถ้าถ้าร่อนจากในกระทะเลยไม่ใช่เพราะมันต้องนี่แล้วเดี๋ยวตักเอา
อืม อ๋อ คือตัด ตักมาเซ็ตตัวในถาด
ใช่
ค่ะ ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดี